เดี๋ยวโยมจะมีถามอะไรใช่ไหม ลองเลย
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ เมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์เมตตาพูดเรื่อง การได้โอกาสฟังธรรมใกล้ใกล้ตายใช่ไหมเจ้าค่ะ เมื่อต้นต้นเดือนช่วงปีใหม่อะค่ะหลังปีใหม่อะค่ะพอดีโยมได้ ประสบกับ เหตุการณ์นี้ค่ะที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งคือคือคุณแม่ของเพื่อนนะคะ เขา คือคือเพื่อนคนนี้ก็ไม่ได้พุทธวจนะแต่ว่า เขาเป็นลูกค้าที่ที่โยมส่งขนมให้เขาอยู่เนี่ยโยมเอาซีดีธรรมะไปวางที่ร้านเขาให้เขาแจกกับ ลูกค้าก็ก็มาหลายปีแล้วค่ะตัวเขาก็ไม่เคยฟังแล้วก็คุณแม่เขาเขาก็ไม่เคยให้คุณแม่เขาฟัง แล้วก็คุณแม่เขาเนี่ย อายุเยอะแล้วสิบแปดสิบสี่แต่ว่าก็แข็งแรงขี่จักรยานได้ไม่มีโรคไม่มีโรคป่วยอะไรทีนี้ว่า วันหนึ่งเนี่ยเขามาหาลูกสาวที่ร้านแล้วก็ขี่จักรยานกลับบ้าน แล้วพอดีเส้นเลือดในสมองแตกล้มลงกลางถนน แล้วก็
เร็วๆนี้เองเหรอ
ต้นหลังปีใหม่เนี่ยค่ะช่วงต้นต้นเดือนมกราค่ะ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ มีผู้ประสบเหตุก็ส่งเข้าไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ พอเข้าไปถึงคุณหมอก็บอกว่าเลือดออก เต็มแล้วเนี่ยจะต้องผ่าทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าถ้ารักษาเนี่ยห้าสิบห้าสิบ คราวนี้พี่น้องเขาก็ มามามาลงความเห็นกันว่าถ้าหากว่ารักษาแล้วเนี่ย แม่ก็จะเป็นเหมือนผักก็ต้องมาดูแลแล้วก็ขั้นตอนการรักษาก็อาจจะทำให้มีความเกิดความทรมานเจ็บปวดกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีเขาก็มานึกถึงโยม ก็ถามว่าเออจะเอาธรรมะไปให้คุณแม่ฟังยังไง พอดีเหตุปัจจัยเขาก็ได้อะค่ะพระอาจารย์โยมก็คิดว่าตรงเนี้ยมันเหตุปัจจัยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เผอิญว่าช่วงช่วงนั้นนะคะมีมีญาติก็ถามกับโยมมาว่าจะนำ
อืม
เอ็ม พี สาม ไปให้
อืม
ญาติผู้ใหญ่เขาที่อยู่สถานดูแลผู้ผู้สูงวัย
อ่าฮะ
โยมได้ เอ็ม พี สาม มาแล้วได้เครื่องมาแล้วแต่ทีนี้ว่า ญาติคนนี้ขอเป็นเสียงอ่านโยมก็ยังไม่ว่างทำให้
อืม
พอดีเขามาหาคืนนั้นนะโยมก็รีบทำเลย
อืม
ก็ทำข้อมูล เอ่อเรื่องอานาปานสติไปให้เขาฟัง
อืมอืมอืม
เขาก็เอาไปให้คุณแม่ฟังที่ห้อง ไอ ซี ยู
อ่าฮะ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะเขาก็ถามโยมว่า จะได้ยินไหมโยมบอกว่าเปิดเถอะค่ะได้ยิน เชื่อว่าวิธีวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเขาต้องการให้คุณแม่ไปด้วยความสงบ
อืม
โยมบอกนี่แหละวิธีที่สงบ เขาก็ไปเปิดในห้อง
อืม
ไอ ซี ยู ทีนี้ว่าเครื่อง เอ็ม พี สาม เนี่ยมันต้องชาร์จไฟใช่ไหมเจ้าคะแล้วก็ ห้อง ไอ ซี ยู อ่ะปลั๊กไฟมันก็ไกลเขาก็ต้องเอากลับมาบ้าน มาชาร์จไฟแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นเอาไปเปิดให้ฟัง
อืม
ทีนี้เหตุปัจจัยก็ได้อีกเจ้าค่ะพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู เขาก็บอกว่าพี่เอาแผ่น เอ็ม พี เอาเป็นแผ่นมาไหมหนูมีเครื่องอยู่ที่ห้องเนี้ยเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟัง
อืม อืม
เขาก็มาขอแผ่นไปอีกโยมก็ให้แผ่นเขาไป
อืม อืม
แล้วก็ ประมาณห้าวันนะคะคุณแม่ก็เสีย
อืม อืม
เขาก็บอกว่าคือคือวันที่สองเนี่ยที่เขามาขอแผ่นแล้วเขาก็บอกโยมว่า แม่เขาว่าสีหน้าดีขึ้นเพราะวันแรกที่เขาเห็นเนี่ยเขารู้สึกว่าแม่เจ็บปวดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดไม่ได้ด้วยเพราะใส่เครื่องช่วยหายใจเข้าไปแล้ว
อืม
วันที่สองเนี่ยเขาก็บอกโยมว่าเนี่ยแม่สีหน้าดีขึ้นสีหน้าเป็นสีชมพูแล้วดีขึ้นเพราะว่าหกล้มไปเนี่ยมันฟกช้ำดำเขียวด้วย แล้วก็พอวันที่แม่เสียนะคะเขาก็บอกว่าแม่ผิวผ่องแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลไม่อนุญาต
อืม
ค่ะ โยมก็บอกรู้สึกว่าเนี่ย
เอาศพญาติเรา <laughs> งั้นก็
เขาเขาบอกว่าใช่
เอามาถ่ายที่บ้าน
เขาบอกว่าพอดีลง อาจจะฉุกละหุกของเขาด้วยมั้งคะเขาก็บอกว่าที่โรงพยาบาลไม่ให้ถ่ายแต่เขาก็บอกว่าผิวพรรณผ่องใส
อืม ไม่เกี่ยวหรอกอืม
เขาบอกเขาเขาสบายใจค่ะเขาเห็นแล้วเขาก็สบายใจว่า
อืม
มั่นใจว่าคุณแม่เขาว่าไปดี
อืม
โยมก็เลยมามองว่าตรงนี้เนี่ยการสร้างเขาคุณแม่เขาคงสร้างเหตุปัจจัยมาดีนะเจ้าค่ะ ที่ว่ามันมันเป็นเหตุให้เขามานึกถึงโยมเพราะว่าเขาก็มีเพื่อนมาแนะนำว่าให้ไปทำ ทำพิธีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาปรึกษาโยมเขาก็บอกว่าเพื่อนจะให้ไปถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะโยมก็บอกว่าเป็นวิธีนี้เถอะค่ะเพราะว่า ถ้าเปรียบเหมือนตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยกำลังจับแบงค์พันอยู่อย่าไปควานหาเศษเหรียญให้คุณแม่เลย โยมก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณจะทำบุญตรงนี้เนี่ยคุณต้องให้คุณแม่อนุโมทนาคุณแม่ถึงจะได้บุญแต่ตอนนี้คุณแม่พูดไม่ได้แล้วก็โชคดีที่เขาเชื่อค่ะเขาก็บอกงั้นก็ไม่ทำก็ไม่ทำ
อืม คนไม่เคยฟังคำตถาคตเนี่ยโอ้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็คงมีคนแนะนำมาเยอะด้วยเขาก็ถามหลายเรื่องทีนี้แต่ว่าก็โชค่ดีที่เขาก็เชื่อว่าก็ให้แม่ฟังตลอด
ยังดีนะ ใช อืม อืม
ค่ะ
น่าสงสารจริง ยังดีบารมีคนป่วยยังดีนะ
ใช่ค่ะก็
เวลาพวกเราป่วยนอนทำอะไรไม่ได้นะ มันอยู่ที่คนรอบข้างเลยนะ เออ มันจะมีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเนี่ย
ใช่ แล้วก็โชคดีที่ว่าญาติพี่น้องเขาไม่ค้านด้วย
นะ เออ เออ
ถ้าค้านขึ้นมาก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าจะต้องเอาเครื่องกลับมาชาร์จไฟที่บ้าน
เออ
แล้ววันรุ่งขึ้นก็เอาไปที่ห้อง ไอ ซี ยู
ก็พอดีตายก่อนพอดี
ใช่เจ้าค่ะแล้วก็ได้พยาบาลเมตตาอีกบอกว่าเห็นว่าต้องหิ้วไปหิ้วมาเขาก็บอกพี่ไปหาแผ่นมาแล้วกันหนูเปิดให้ฟัง
นะ อืม อืม
โยมก็เลยบอกว่าแผ่นนั้นก็ให้กับพยาบาลไว้เลยค่ะเผื่อใช้กับผู้ป่วยรายต่อไป
อืม ได้เอง ใช
ค่ะ
่ นี่นะถ้า ถ้าพวกผอ.โรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ยนะ ศรัทธาการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนตถาคตนะ นี่เราผลิตอริยบุคคลก่อนตายได้บานเลยนะ อืมเพียบเลยตามโรงพยาบาลเนี่ยจ่อรอตายกันเพียบเลยนะ อืมเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวเปิดคำตถาคตให้ฟัง โอ้โห หลุดพ้นกันวานเลยนะ จังหวะเวลาดีไงเวลาใกล้ตายเนี่ยนะพระเจ้ายืนยันแล้วและคำพระเจ้าผิดไม่ได้นะ เป๊ะ
ก็ถือถือว่าเป็นบุญของของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปอะค่ะคือเขาจังมันมันได้จังหวะทุกอย่างเพราะว่า
อืม อืม นะ อืม
มันกระทันหันมากๆถ้าเครื่องไม่มีก็ไม่ได้ฟังอยู่ดีอะค่ะ
อืม
เครื่องมารอเครื่องของคนอื่นเขามาได้ใช้ประโยชน์ก่อน
อืม บางคนเครื่องจ่ออยู่หูยังไม่ได้เปิดเลยนะ
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
อ่าหลายคนเครื่องจ่ออยู่หูเนี่ยไม่มีใครเปิดให้ โอ้โหพลาดมากเลย นะแค่เอาเสียงเข้าหูนะ ศรัทธาไม่พอ ญาติพี่น้องศรัทธาพระเจ้าไม่พอแค่จะให้เขาฟังคำศาสดาตัวเองเนี่ย ยังไม่เปิดโอกาสเลยโอ้ใจร้ายมากเลย แล้วไปอบายยาวไกลเลยอะใช่ไหม อ่า